สวัสดีเพื่อนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมครั้งนะครับในช่วงรีวิวของสะสมผมนะครับ วันนี้หายไปนานนะครับ ก็คือ Macross นี่ ตัวข้างหน้านี้นะครับ ก็คือ VF31 AX ที่ชื่อว่า Kairos นะครับ ไม่ใช่ Six Freak นะฮะแม้ว่าจะใช้รหัสเดียวกันก็ตาม โอเค ตัวนี้ก็เอาจริงนะทั้งหมดอะมันออกมานานแล้วนานมากๆนะครับ ประมาณปีหนึ่งได้ <laughs> ปีถึง1ปี ปีถึง2ปีได้นะครับ แต่ว่าผมเพิ่งซื้อมาเพราะว่า โดนลุงบันตกนะครับ ตบก็คือมันมี part เสริมนะครับ ที่เป็นยาน Ghost ออกมานะครับ ก็คือมาเสริมลำนี้แหละนะตามเรื่องเลยแบบเอ้ยแม่งสวยนะครับ ก็เลย สุดท้ายก็เลยซื้อมาจากตอนแรกแบบปล่อยผ่านมันนะครับ โอเค กล่องที่อยู่ข้างหน้านี้นะครับ อันนี้คือผมโชคดีอย่างนึงคือผมได้มาเป็นล็อตแรกนะครับหมายความว่าไง หมายความว่าไอ้ VF31 AX เนี่ย Kairos Plus เนี่ยครับ ถ้าเป็นตัวที่ผลิตล็อตที่2ขึ้นไปเนี่ย จะไม่มีของแถมนะครับ อันนี้ล็อตแรกมีของแถมอยู่ข้างล่างนี้ อันนี้ผมก็เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากตอนที่ไปซื้อมา <laughs> พอเข้าใจว่าคงแบบเป็นปกตินะครับ ตอนแรกก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ก็คือ หมุนลำบากแล้ว ก็คือมันจะมี กล่องกระดาษหุ้มอีกทีนึงนะครับ กล่องมันก็คือกล่องนี้แหละนะครับ แล้วก็ของแถมคืออันนี้ อันนี้ผมแกะของมาเกือบหมดแล้ว แต่ก็ไม่หมดหรอกคือเอาตัวเครื่องมันมาเดียวนะครับ ไอตัวหุ้มเนี่ยกับกล่องข้างในเนี่ยคือลายเหมือนกันนะเหมือนกันเป๊ะเลย ผมก็เลยไม่สไลด์ออกมานะครับ โอเค นี่ด้านหลังมัน สำหรับ VF31AX นะครับ มันมีออกมาทั้งหมด ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยมีออกมาทั้งหมด3ลำนะครับ ทุกตัวใช้รหัสแม่งชื่อเหมือนกันหมดเป๊ะเลย ต่างกันตรงที่ว่า ลายแล้วก็ส่วนหัวแค่นั้นเองนะครับ ตัวลำนี้ก็คือเป็นของ Hayate ก็คือของตัวเอกนะครับ ส่วนลำที่2ก็จะเป็นของมิลานนะครับนางรอง <laughs> นะใครดูมาแล้วก็คงรู้แหละว่าสุดท้ายแล้วเลือกใครนะครับ แล้วก็ลำที่3เป็นของบรูคนะครับบรูคนั่นแหละคนที่ขับ เครื่องดราเคนนะครับ อันนี้ของแถมผมยังไม่ได้แกะมานะครับ ก็คือ ยังแพ็คอยู่แหละ เพราะว่าแกะมาแล้วไม่รู้เอาไปตั้งไหนก็เลย ไม่ยุ่งมัน เอามา มันเป็นฐานตั้งแหละครับ คือมันเป็นแค่ฐานตั้งจริงๆนะ มันไม่มีอะไรมากมายเลยฐานตั้ง แต่ทำไมมันถึงพิเศษนะครับ เพราะว่า มันเป็นฐานตั้งที่สลัก ลายนะครับวอคิเล่ไว้นะครับ แค่นั้นแหละ โอเค มันก็มีเท่านี้แหละนะครับ มันก็มีของแถมเนี่ย มันจะมีเฉพาะในล็อตแรกของเครื่อง Hayate เท่านั้นนะครับโอ้ยกล่องใหญ่ นะไปดูข้างในมาดีกว่า โอเค แกะกล่องมานะครับ ก็เอาตัวเครื่องเปล่าๆวางเดียวนะ รูปร่างโดยรวมเนี่ยนะครับ มันก็จะเหมือน VF31 แหละ เพราะมันซีรีส์เดียวกัน นะ แล้วก็อาจจะดูแบบเหมือนย้อมแมว มันก็เหมือนย้อมแมว แต่จริงคือมันทำใหม่ครึ่งลำเลยนะ มาเริ่มจากส่วนหัวนะครับ หัวของพิษเนี่ย ก็จะเห็นว่ามันมีส่วนที่เป็นเซ็นเซอร์นะมากกว่าเดิมของเดิมมันจะมีคุมตรงกลางไว้ด้วย อันนี้จะไม่มีนะ ห้องนักบินก็ จะคล้ายๆของเดิมนะครับ ถัดมากลางลำตัวนะครับ จะเปลี่ยนเป็นชิ้นส่วน clear part อันใหม่นะครับ ซึ่งอันเนี้ยในเรื่องเนี่ยมันคือแร่ควอตซ์นะครับ เป็นแร่ที่เหมือนกับว่า เสริมพลังได้ให้พลังงานแล้วก็เพิ่มสมรรถนะของนักบินด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ ด้วยเสียงเพลงนะ ก็อันนี้จะเป็นชิ้น clear part สีฟ้าฟ้าม่วงๆนะครับ เห็น detail ข้างใน ค่อนข้างดี แต่ว่าชิ้น clear นี้เนี่ย จะเป็นแค่ชิ้น clear ธรรมดานะครับ ไม่สามารถเรืองแสงใน black light ตรงกลางเครื่องนะครับก็ยังมี emblem นะครับ ก็คือตราสัญลักษณ์นะครับของ ยมทูตริปเปอร์นักริปเปอร์อยู่นะครับ ซึ่งจะเป็นของจริงๆมันเป็นตราของเมเซอร์นะครับ แต่ว่าตัวเองไม่ยึดมาใช้เลยใช้เลย ชิ้นใหม่ถัดมานะก็คือชิ้นปีกนะครับก็คือเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ คือชิ้นปีกทั้งหมดนี้เลยนะครับ ของเดิมอ่ะมันจะดูคล้ายๆของเดิมแต่จริงไม่เหมือนเดิมนะครับ มันเปลี่ยนใหม่หมด เพราะว่า มันเปลี่ยนปีกอันนี้เป็นแบบปีกเดลต้าและนะครับ เป็นปีกแบบปกตินะครับ แล้วก็ เพื่อรองรับแขนอันใหม่นะครับ ที่ติดตั้งเข้าไป แขนอันใหม่เนี่ยจะติด ตั้งเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะไม่ค่อยเนียนนะครับ ผมรู้สึกมันไม่ค่อยเนียนมาก มันใส่ได้ไม่สุดนะครับ อย่างตัวปืนเนี่ย เห็นว่าพอกดเข้าไปเนี่ย มันจะเผยออกมานะครับ นั้นถ้าอยากให้มันตรงอ่ะต้องให้มันปลิ้มออกมานะครับ โอเค ก็อย่างนี้ส่วนหลังขานะครับ ก็จะมี missile pod นะครับ ซึ่งสามารถเปิดได้ ตัวที่ missile pod นี้ก็จะคล้ายของรุ่น A นะครับ โอเค อ่ะ ลูกเล่นก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะมี landing gear ที่เปิดปิดได้นะครับ ห้องนักบินที่เปิดได้ ในส่วนของ Container Unit นะครับ ของ Kairos Plus เนี่ยจะเป็นของใหม่นะครับ ซึ่ง จะมีดีไซน์เนี่ยผสมกันระหว่างอของเดิมและก็ปืน gun pod ของ Draken นะครับ เอามาผสมกัน โดยที่ตัวคอนเทนเนอร์เนี่ย เรายังคงสามารถ พับและกางได้นะครับ เหมือนเดิม ตัวที่จะเป็นแบบ สภาพพับเก็บแล้วก็ภาพ standing by mode นะครับ เนื่องด้วย Kairos Plus นะครับ ก็ยังคงเหมือน VF31 นะครับ ตัวปกติเลย ดังนั้นเราจึงสามารถเอา Container Unit เนี่ย ของ VF31 ตัวธรรมดานะ หรือว่าของรุ่น E เนี่ย ที่เป็นจานดาวเทียมก็เอามาใส่ได้เหมือนกันนะครับ ในส่วนของ Accessory อื่นนะครับ เช่นพวกมือนะครับ ในกล่องเนี่ยให้มาค่อนข้างจะหลากหลายแบบแล้วค่อนข้างเยอะ แต่ว่าผมไม่ได้แกะมานะครับ แล้วก็คงไม่หยิบมาด้วยเพราะว่ามันค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ แต่เป็นว่ามีให้ค่อนข้างจะหลากหลายเลย แล้วก็ รองรับการแบบถืออาวุธทั้งอันใหม่และอันเก่าให้เรียบร้อยนะครับ อยู่ในนั้นเลย แต่มือตัวดั้งเดิมที่ติดมาอยู่ที่ตัวเครื่องเนี่ยเป็นมือแบบที่ขยับนิ้วได้นะครับ ซึ่งก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการถือปืนนิดหน่อยนะครับ เอาล่ะ ทีนี้มาถึงลูกเล่นหลักของ Macross ทุกตัวนะก็คือการแปลงร่างนะครับโดยที่เราจะแปลงร่างเป็นกวอก่อนนะโอเค ก็พื้นฐานเนี่ยแปลงร่างเหมือน VF31 ตัวธรรมดาทุกอย่างเลยนะครับ แค่มันเปลี่ยนชิ้นส่วนแค่นั้นเอง อันนี้ผมจะถอดอาวุธออกไปนะครับ เพราะว่า มันจะค่อนข้างจะเกะกะมาก นะส่วนขาเราก็แกะมาครับโดยการ ดึงปีกแค่นิดเดียวแหละนะครับ ให้มันง้างออกนะครับ แล้วมันก็จะปลดล็อกขามา แล้วเราก็ดึงลงมาข้างล่างนะครับ จากนั้นก็ยืด ฝ่ายเท้าออกนะครับปุ๊บ เท่านี้เราก็จะสามารถพับขามาข้างหน้าได้นะครับ การพับขาเนี่ยมาข้างหน้าเนี่ยมันแล้วแต่คนนะว่าจะพับไปข้างไหนก็ได้นะครับ มันไม่เหมือนกัน โอเค อันนี้เอาแต่ขาออกมานะครับมันก็เป็นสภาพกึ่งกระวอกนะครับ ถัดมาเราจะแขนออกมานะครับ ก็ พลิกมาข้างล่างนะครับ เคลียร์ ส่วนด้านล่างนี้ที่เป็นปืนเนี่ยออกมาเลยก็ได้มันคือแขนทั้งทุ่นแหละ นะครับค่อยๆเคลียร์มาปุ๊บพอคุณเคลียร์มาเนี่ยฝามันจะเปิดเองนะครับ แล้วก็ ขยับโคนปีกขึ้นไปก่อน จากนั้น ส่วนนี้นะที่เป็นปีกข้างหน้าเนี่ย เราจะดึงหัวไหล่มานะมาซ่อนนี้ แล้วก็จับตรงโคนปีกนี่แหละแล้วก็ดึงมาเลย แค่นี้เราต้องพับแขนนะครับมา ข้างหน้าให้สุดนะเพราะไม่งั้นมันจะหมุน หัวไหล่ไม่ได้พอหมุนหัวไหล่ไม่ได้เนี่ย มันพับส่วนอื่นเนี่ยจะลำบากนะครับ มันก็พับได้ประมาณนี้แหละ ก็หมุนหัวไหล่นะครับปึ๊บ นี่ จากนั้นการแปลงแขนตรงนี้ก็จะเหมือน31ธรรมดาเลยก็คือ พับปืนเข้ามานะครับ มันจะมีริมอยู่นะครับ อยู่พอดีกับมันแล้วก็ กดให้มันตรง จากนั้น หมุนนะครับแขนมาข้างหน้า แบบนี้ หักมือมาข้างหน้า พับโล่เข้าไป ครับส่วนนี้ที่เป็นส่วนครอบเนี่ย อันนี้คือส่วนที่ทำใหม่นะครับก็กางมานะครับเราก็จะเห็น ข้อต่อแขนข้างในนะครับคือแขนของ AX เนี่ย จะมีจุดขยับที่เรียกว่าอาจจะเป็นตรงท่อนแขนด้านบนเนี่ยเยอะกว่านะครับไม่เหมือนของรุ่น E ที่ ไม่เหมือนตัวปกตินะที่มันไม่ได้ขยับอะไรเยอะขนาดนี้นะมันแค่หมุนข้างล่างก็เสร็จแล้วนะครับ โอเคอันนี้ก็จะเป็นเหมือนแขนใหม่ที่เหมือนเอาเกาะของ Armor Pack มาใส่เข้าไปนะครับนี่ โอเคแปลงร่างเสร็จเรียบร้อยนะครับในร่าง Go Mode นะก็ โดยรวมอ่ะก็คือแปลงร่างเหมือนเดิมแหละทุกอย่างเลยนะครับ จุดขยับแรงต่างก็คือเหมือน ซิกฟรีธรรมดานะครับ ตัวที่ผมได้มาเนี่ยค่อนข้างจะมีความอ่อนแอนะครับในระดับหนึ่ง อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าทุกคนจะเป็นไหมคือส่วนแขนนะครับของ กวอล์กเนี่ยนะครับหรือซีฟีลำนี้เนี่ย จะมีค่อนข้างจะอ่อนแอนะอันนี้ผมเคยแกะมาแล้วนะครับอยากรู้ข้างในมัน เสริมให้แข็งแรงได้ไหมคือไม่ได้นะครับ คือมันเป็นแผ่นพลาสติกที่เอามาประกบกันแล้วก็ปักหมุดยึดลงไปแล้วก็เอาน็อตเนี่ย มาขันให้มันเหมือนกับว่า แน่นกว่าเดิมนะครับประมาณนี้ แต่ มันไม่แน่นเลยคือ มันไม่แข็งแรงจริง มาที่ไปถึงลูกเล่นนะครับ ปืนแล้วการที่แขนนะครับอันนี้จะเป็นปืนใหม่เลยจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าปกตินะครับยังคงหมุนได้นะครับหมุนได้รอบทิศทางเลย ก็ใหญ่มากนะครับ แน่นอนครับว่า container unit ด้านบนเนี่ยเรายังคงสามารถ เอามาตั้งนะครับก็คือกางออกแหละ ในโหมดของ Go Walk ได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่มาถึงขั้นตอนการแปลงร่างเป็น Battroid คือร่างหุ่นเรานั่นเองนะครับ ก็เริ่มจากง่ายที่สุดเลยคือ ถอดส่วนขานะครับส่วนขามันจะล็อกอยู่กับลำตัวนะให้ ดึงมาเลยเพื่อปลดล็อกส่วนหัวเครื่องออกนะครับมันจะได้แปลงร่างได้ง่าย จากนั้น หมุนจมูกเครื่องนะครับลง180องศา นะครับ หักส่วนที่อยู่หลังห้องนักบินเนี่ยลงมานะครับครึ่งหนึ่ง แบบนี้นะ งั้นชิ้นนี้นะที่เป็นเป้าเนี่ยก็ เปิดมานะครับ นี่นะครับเพื่อให้ชิ้นส่วนมันฟรีได้นะครับ จากนั้นที่ด้านหลังด้านล่างลำตัวนะครับโครงสีดำตรงนี้มีริมอยู่ริมนี้เอาไว้ใช้ล็อก body ให้อยู่กับที่นะครับ ก็แกะมันออกมา โอเคจากนั้นก็ ยกส่วนลำตัวขึ้นมานะครับ เอาส่วนหัวลอยไปนะครับก็คือดันดันมันขึ้นมาแหละ เอานิ้วดันจากข้างล่างนะครับมันจะได้อยู่ถ้าเราดึงมาตรงๆอ่ะมันจะหลุดนะมันจะหัก ยกหัวขึ้นมาจากนั้น คุณเห็นก้านไอ้ก้านสีดำเนี้ยอันนี้คือส่วนคอนะครับก็คือมันเป็น จุดปิด detail นะครับแล้วก็ เอานิ้วเดียวดันดันนะครับดันมันลงไปนะครับมันอยู่ด้านล่างนี้ แล้วเขี่ยมาแล้วก็หมุน180องศาจากนั้นเราก็สอดกับเข้าตรงคอนะครับ มันจะเป็นตัวที่ช่วย ซ่อนข้อต่อแล้วก็ดันให้คออยู่กับที่นะครับ จากนั้นด้านหลังนะครับตรงนี้นะที่เป็นโครงเนี่ย ให้ เขี่ยมานะครับ ไปเป็นฝา เพื่อที่จะ หักส่วน backpack ลงมาได้นะครับ โอเคจากนั้นอันนี้คือทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับเราก็ สไลด์นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะก็คือหลังจากที่เราเตรียมทุกอย่างเนี่ยนะ ก็คือเอาทั้งหมดเนี่ยมาพับซ้อนกับส่วนที่เป็นห้องนักบินเนี่ยคือครอบไป โดยที่ส่วนที่เป็นส่วนหน้าอกตรงนี้นะครับนี่ที่ขยับได้เนี่ย มันจะต้องมาข้อกับตรงจมูกเครื่องนี้นะ เราก็ต้องเขี่ยมันก่อนก็คือ สอดไปด้านหลังมันนะครับกางมาแล้วสอดไปข้างหลังมัน แบบนี้นะครับแล้วก็กดทุกอย่างลงไป โอเคกดทุกอย่างเข้าอยู่กับที่นะครับก็คือเป็นซ้อนลำตัวอย่างนี้แหละมันก็จะเหมือนแบททอยแล้วนะครับที่เหลือแค่เราจะทรงนะครับ ด้านหลังที่เป็นปีกนะครับก็ พับครึ่งแล้วก็พับปีกลงนะครับพับหางเสือลงไป โอเคแปลงร่างเสร็จเรียบร้อยนะในร่าง Battroid Mode นะครับก็จะดูเหมือนปกติทุกอย่างแหละแต่ดูแบบ ดูสมส่วนมากขึ้นนะครับแขนก็จะดูมีความใหญ่กว่าของเดิมเนาะทำให้ร่าง Battroid เนี่ย ดู บึกบึนนะ แขนนั้นก็ยังปกตินะครับ ในเรื่องจุดขยับเนี่ยก็คงไม่ต้องอะไรมากมายเพราะว่ามันก็คือของเดิมทั้งตัวแหละเพราะมันคือส่วนของกลไกแปลงร่างนะครับ ในส่วนของการพอร์ตนะครับเราสามารถถอดมาได้แล้วก็ อันนี้คืออยู่ในสภาพพับเก็บนะครับที่เราเห็นมาทั้งคลิปเนาะ มันสามารถอยู่ในสภาพ operate ได้นะครับสำหรับร่างหุ่นถือก็คือดึงสไลด์มา แค่นี้นะครับแค่นี้จริง <laughs> แล้วก็ดึงส่วนหน้ามาอีกทีหนึ่ง มันจะเพิ่มความยาวเข้าไปนะครับแล้วก็ ตัวด้ามปืนเนี่ย มันเปิดได้นะครับเพราะว่าเอาไว้ใช้แบบสอดมือเข้าไปในการถือนะครับ ตัวด้ามก็ยังคงเหมือนเดิมคือมันจะถือแบบ กึ่งๆเข้าไปแบบมันหนีบอย่างเงี้ย มันก็เลยถือแปลกๆนะครับ โอเค โดยรวมตัวปืนเนี่ยเมื่อเรากางมาแล้วนะครับก็จะเหมือนกับปืนของดราเคนนะแค่ไซส์ใหญ่กว่านะครับคือมันเหมือนจริงผมลองเทียบแล้วนะครับแค่ไม่ต่างกันเลย ก็พับได้ โอเคครับก็จบกันไปกับคลิปรีวิวนะครับDX VF31 AX นะครับ ไคลอสพาส ก็โดยรวมเนี่ยถือว่าเป็นทรงที่สวยขึ้นนะเพราะว่า ในซีรีส์ VF31 ทั้งหมดอะทรงที่รูปแบบทรงนะที่คนนิยมหรือว่าชื่นชอบมากที่สุดคือรุ่น A นะครับรุ่น A จะเป็นปีกเดลต้า นั้น ลำเนี้ย X เนี่ยก็คือเป็นตัวที่กลับไปเป็นเหมือนรุ่น A นะครับแต่ว่าจะมีไซส์แบบที่ใหญ่ขึ้น นะปีกที่ใหญ่ขึ้นหน่อยเปลี่ยนแขนใหม่นะครับเปลี่ยนส่วนลำตัวคือหัวไหล่นะที่เป็นชิ้นส่วน clear part นะครับหัวก็เปลี่ยนใหม่นะครับ คือ มันก็เปลี่ยนใหม่แค่ครึ่งเดียวนะ ส่วนรุ่นอื่นๆนั้นก็จะเหมือนกับตัว VF31 ธรรมดาทุกอย่างนะครับไม่ต่างอะไรมากมายแต่โดยรวมก็คือสวยขึ้นแหละนะ โอเคงั้นคลิปนี้จบเพียงนี้ครับเอาไว้เจอคลิปไปนะครับ